ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการศึกษาสมุนไพร style ลุงอ่ำ จากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาพวกเราไปชมต้นอะไรกันไปกันครับครับต้นนั้นก็คือมะเดื่อชุมพรหรือจะเรียกว่ามะเดื่ออุทุมพรก็ได้ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวยาห้ารากหรือพิกัดเบญจโลกวิเชียรนะหรือพิกัดเพชรสว่างเขาก็เรียกกันนะครับถ้าใครยังไม่รู้จักลักษณะเด่นของมะเดื่อชุมพรนะครับลุงอ่ำจะแนะนำให้นะครับถ้าดูลักษณะต้นนะครับลักษณะต้นของมะเดื่อชุมพรนะจะต้นไม่ใหญ่นัก นะจะมีเป็นข้อข้อเห็นได้ชัดเจนนะครับถ้าเราดูที่ ใบนะครับจะสังเกตว่าตรงก้านใบจะมีสีส้มนะครับจะมีสีส้มอ่อนๆให้เราเห็นอย่างชัดเจนนี่คือลักษณะเด่นของมะเดื่อชุมพรถ้าเราจะดูผลนะครับผลของมะเดื่อชุมพรนี่สวยงามมากนะครับอ่าถ้าผลสุกโอ้โหจะแดงอลามเลยนะครับโบราณบอกว่ามะเดื่อนั้นไม่ค่อยดีนะมีแมงหวี่เข้ามาอยู่ข้างในนะเราสังเกตเห็นในผลมะเดื่อนะจะมีอ่าถ้าเราฉีกดูนะครับอาจจะมีแมลงอยู่ซึ่งแมลงเขาได้เข้าไป อ่าไข่ไว้นะครับฟักเป็นตัวพอเราแกะออกมาอาจจะมีแมลงบินสรรพคุณยาไทยนะครับหรือตำราโบราณกล่าวว่ารากมะเดื่อชุมพรนะครับใช้กระทุ้งพิษไข้หรือแก้ไข้ได้ส่วนเปลือกของต้นมะเดื่อสามารถแก้ท้องเดินหรือท้องร่วงนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับนะสรรพคุณของมะเดื่อชุมพรนะครับสำหรับวันนี้ลุงอ่ำต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพุธหน้าสวัสดีครับ ลุงอ่ำมีข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่มีใจรักสมุนไพร งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สองถึงหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่เมืองทองธานี พบกับลุงอ่ำได้นะครับในบูธของอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะไปพบกันนะครับ